เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ได้ติดค้างไว้หลายวัน กรณีเกี่ยวกับเรื่องท่านชาติชายชุณหวัน ที่เล่าค้างเอาไว้ ประจวบกับมีเรื่องราวสำคัญต่างๆหลายเรื่อง ที่มีความ สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงแห่งชาติ จากการกระทำของกลุ่มคนชั่วร้าย ทั้งกลุ่มไอ้ตี และกลุ่มไอ้หน้าเหลี่ยม พร้อมกับพรรคการเมืองชั่ว สองสามพรรค ซึ่งตั้งหน้าตั้งตาจะบ่อนทำลายประเทศชาติของเรา ก็จึงค้างเรื่องท่านชาติชายไว้หลายวันแล้ว จากเดิมที่เคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของท่านในการช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ ขาดแคลนน้ำมันอย่างร้ายแรงในประเทศไทย ในยุคที่ท่าน เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านสามารถเดินทางไปเจรจากับ นายกรัฐมนตรีโจเอินไหล ขอซื้อน้ำมันในราคามิตรภาพ ได้ตั้งโจทย์ไว้ว่า ราคามิตรภาพเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนในโลก ที่เขาซื้อขายน้ำมันกันก็ซื้อกันราคาตลาด แล้วจะคิดกันอย่างไร เพราะท่านนายกรัฐมนตรีโจเอินไหล ท่านตอบมา ด้วยนโยบายทางการทูต ระดับสูง เรียกว่า เป็นวิธีคิดอย่างเหนือเมฆทีเดียว ท่านบอกว่าไทยอยากจะซื้อ เป็นเงินเท่าไหร่ให้แจ้งราคามา จีน จะไม่เกี่ยงราคาใดๆทั้งสิ้น อยากซื้อกี่บาทกี่ดอลลาร์ จีนจะขายให้ ขอให้ไทยเป็นฝ่ายตั้งราคาไป ซึ่งนี่เป็นเกม วัดใจกัน วัดศักดิ์ศรีของประเทศชาติ ถ้าหาก เราเห็นแก่ตัวและโมบโลภมาก บอกเขาในราคาต่ำๆ เพราะว่าดีสิจะได้ซื้อของถูกๆ มันก็กระเทือนต่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของชาติบ้านเมือง เราไม่ใช่ประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อน จะไปเอารัดเอาเปรียบเขาได้อย่างไร แต่ถ้าหากบอกไว้ เอางั้นก็ขายราคาตลาด ราคาตลาดมันก็ไม่ใช่ราคามิตรภาพใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ต้องการซื้อในราคามิตรภาพเนี่ย แล้วจีนเขาก็อยากจะขายให้ วิธีคิดท่านชาติชายท่านก็นำมาพิจารณาใคร่ครวญดูว่าจะเอาอย่างไงดี ไม่ให้จีนเขาเสียประโยชน์ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศไทย ก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพ ในราคาที่ เหมาะสม วางกันเถอะ เป็นการออมชอมกัน ท่านก็เลย เอาราคา <coughs> ขาย ในขณะนั้นในท้องตลาดนั่นแหละ มาเป็นตัวเลขหนึ่ง แล้วก็ราคา หน้าโรงกลั่น ซึ่งราคาหน้าโรงกลั่นนี่ก็คือราคาที่มันเป็นต้นทุนผลิต และยังไม่ได้บวกผลกำไรใดๆทั้งสิ้น ออกมาอีกเป็นตัวหนึ่ง ก็เอาตัวเลขสองตัวนี้ คือราคาตลาดที่เขาซื้อขายกันแล้วก็บวกกำไรเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับราคาหน้าโรงกลั่น ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิต รวมกัน หารสอง จีนก็ได้กำไร แต่กำไรที่ได้นั้น น้อยกว่าที่ควรจะได้ เพราะว่าต่ำกว่าราคาตลาด และสูงกว่าราคาหน้าโรงกลั่น ไทยเราก็ได้ซื้อน้ำมัน ที่มีราคาต่ำกว่าท้องตลาด เพราะว่ามันเป็นราคามิตรภาพ ราคาที่เพื่อนขายให้เพื่อน พร้อมกันนั้นที่สำคัญก็คือเราได้น้ำมันมาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นซื้อมาจากจีน ห้าหมื่น ตัน ท่านที่มีอายุประมาณสัก ห้าสิบ ท่านคงจำได้แหละครับ ถ้าสักสี่สิบก็คงจะน้อยไปนะ คงไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ ตอนนั้นก็มีเพลงใช่ไหม น้ำมันขาดแคลน คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ นี่แหละครับ เพราะน้ำมันไม่มี เมื่อน้ำมันไม่มี มันก็ไม่มีอะไรไปปั่นกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็มาติดติดดับดับ ต้องเข้าคิวกันยาวเป็นร้อยเมตร แต่ละปั๊มแต่ละปั๊ม เพื่อรอเติมน้ำมัน มันก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่ง ที่ดังในสมัยนั้นท่านจำได้ไหม ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วส่งทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันทนาที่เคยสบตากันเป็นประจำ นั่นไงเขาต้องปิดไฟอ่ะ ไฟมันขาดแคลน แต่จนทั้งได้ยินเพลงตอนนั้นอ่ะ จนทั้งถึงปัจจุบันนี้นะ ผมก็ยังสงสัยอยู่หลายประเด็นเหมือนกันนะครับว่า ก็มันจะเขียนจดหมายแล้วมันปิดไฟใส่กลอน จะเข้ามุ้งนอนด้วยซ้ำไป แล้วมันจะเขียนจดหมายได้อย่างไง ตอนนี้ไปเป็นเรื่องความพิศวงที่เราจะต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้นในการเขียนจดหมายไปถึงฉันทนาในครั้งนั้น นั่นก็คือเหตุนี้แหละครับ ท่านชาติชายก็เลยช่วยแก้ไขปัญหา เรื่องน้ำมันขาดแคลนให้กับประเทศไทย โดยอาศัยทั้งความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วย ที่ท่านโจไหลมีความซาบซึ้งต่อบิดาของท่านจอมพลผินชุณหวัน และอาศัยถึง วิธีคิด ชั้นเชิง ที่เหนือชั้น ที่ท่านก็ทำให้ประเทศไทย ได้ประโยชน์ ในขณะเดียวกันจีนเขาก็ไม่ได้เสียประโยชน์เหมือนกับที่เราเอารัดเอาเปรียบเขาก็มิใช่ เรื่องอย่างนี้ คนยุคใหม่แทบจะคิดอะไรไม่เป็นหรอกครับ เพราะว่าค่อนข้างจะตื้นไม่เหมือนคนสมัยก่อนเขาหรอกครับ เนื่องจากความหยิ่งยโสโอหังนั่นแหละ คิดว่ามี Google แล้วรู้อะไรหมด อันนั้นเป็นความคิดที่โง่เขลามากๆทีเดียวครับ ก่อนหน้านั้นท่านชาติชายเนี่ย ท่านเริ่มเข้าสู่วงการการเมืองตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย หลังจากที่ถูกจอมพลสฤษดิ์ ในประเทศไปอยู่อาร์เจนตินาซะเป็นเวลานับสิบปี กลับมาแล้วเนี่ยท่านก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสมัย รัฐบาลท่านจอมพลถนอมกิตติขจร มันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเหตุการณ์หนึ่งครับ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยเลย ผู้ก่อการร้าย กลุ่ม Black September เข้ามายึดสถานสถานทูตอิสราเอลในประเทศไทย ไอ้ Black September เนี่ยมันโหดร้ายป่าเถื่อนมาก มันเคย จับนักกีฬาอิสราเอล ที่เดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศเยอรมัน ฆ่าทิ้งหมด ตำรวจเยอรมันกว่าจะปราบปรามได้มันก็ฆ่านักกีฬาไปมากมายทีเดียว แล้วมันก็อาละวาด ไอ้พวกนี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายชายชาวปาเลสไตน์ ซึ่งต่อต้านอิสราเอล ในการที่เข้าไปยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ คือดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะมันเป็นดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าเป็นทะเลทรายนะครับ พวกที่อยู่ในดินแดนนี้ ก็เป็นพวกเบดูอิน พวกเร่ร่อนทั้งหลาย ตอนนี้ตั้งแต่ก่อนสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีมาใกล้ๆนี้นะครับ พวกยิวเนี่ย มันก็ได้รับการรังเกียจเดียดฉันกับชนชาติต่างๆ เพราะว่าหลายชาติก็อิจฉา ยิวนี่มีความมั่นคง ในศาสนาของตนเองมาก เขาไม่กลืนกลายกับใครเลย และชีวิตเขาเป็นอยู่ของเขานี่แตกแยกจากคนอื่นเยอะ อิสลามเนี่ยว่ากฎระเบียบเยอะแยะแล้วนะ ยิวมากกว่าอิสลามอีก ทั้งอาหารการกิน ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา และเขาก็มีจุดเด่นตรงที่เขามีความขยันขันแข็งเป็นอย่างยิ่ง เดินทางไปอาศัยอยู่ในประเทศใด ก็ทำมาหากินจนร่ำรวย เป็นที่อิจฉาริษยาของคนพื้นเมืองทั้งหลายเนี่ย เมื่ออิจฉาแล้วก็เกลียด เมื่อเกลียดก็หาเรื่องกลั่นแกล้งขับไล่ออกไป แล้วก็ยึดทรัพย์สินของเขามา อย่างนี้เป็นประจำเลย คนยิวก็เลยคิดว่าฉันจะต้องมีประเทศของฉันเองแล้ว เพราะในอดีตเนี่ยพระเจ้าเคยสัญญาให้ฉันเนี่ยต้องตั้งรกรากอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าคานาอัน เป็นดินแดนที่อุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง นั่นก็คือดินแดนปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้แหละครับ เขาก็เลยสะสมเงินขึ้นมา ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยมันเป็นทะเลทราย แห้งแล้ง ราคาที่ดินถูก ไม่มีใครสนใจจะไปอยู่หรอก เพราะมันทุรกันดาร พวกยิวเขาก็เก็บเงินเก็บทองส่งมา ซื้อที่ดินเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ แล้วทยอยเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนนี้ เรียกว่าลัทธิไซออนิสต์ คือกลับมาดินแดนเดิมที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้ พอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ไอ้กระบวนการไซออนิสต์ก็เข้มแข็งขึ้น เริ่มที่จะขยายตัวจากการซื้อดินแดนในปาเลสไตน์เนี่ยได้มากขึ้นมากขึ้น เฮ้ยไอ้ปาเลสไตน์เนี่ยมันไม่ใช่ของคนพื้นเมือง อังกฤษมันเป็นเจ้านายคุมหัวอยู่ต้องนานแล้ว อังกฤษเห็นอย่างนี้ก็เอะใจ เอ๊ะ พวกยิวชักจะมามากแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย เองจะมาตั้งถิ่นฐานเนี่ยจะเป็นศัตรูกับข้า ข้าเป็นเจ้านายที่นี่นะ อังกฤษก็เลยต่อต้านลัทธิไซออนิสต์ ก็จับพวกยิวต่างๆนี่ที่เป็นหัวโจกทั้งหลายนี่นะไปขังไว้ พวกยิวก็ทำการก่อการร้ายเหมือนกัน ฆ่าฟันไอ้พวกนายทหารอังกฤษไปมากมาย ถึงกับระเบิดโรงแรมเดวิด ซึ่งเป็นพวกทหารอังกฤษมันชอบอยู่ที่นั่นนะ เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งในยุคนั้นนะครับ ตายไปเกลื่อนเลยพวกอังกฤษทั้งหลายนะนะ อังกฤษก็ไล่ปราบปรามเป็นการใหญ่ จนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสองสามวันนี้ผมเล่าไปแล้ว ว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอังกฤษมันสู้รอมเมลไม่ได้ โดนรอมเมลซึ่งมีกำลังพลน้อยกว่าเยอะเลย ไล่ตีกระเจิดกระเจิงหัวซุกหัวซุน ก็เลยต้องยอมปล่อยนักโทษอิสราเอลออกมาจากคุก เพราะว่าเยอรมันมันฆ่ายิวอะไอ้พวกยิวที่อังกฤษมันจับไว้ถึงเขาจะเกลียดอังกฤษแต่เขาเกลียดเยอรมันมากกว่า พอปล่อยมาอังกฤษบอกเฮ้ยเองไปสู้ไอ้ยิวไอ้เยอรมันหน่อยนะ เยอรมันมันฆ่าพวกเองเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาอาวุธให้ ฝึกทหารให้ ก็เอาสิ พวกยิวก็ออกจากคุกมา แล้วก็ได้รับอาวุธจากอังกฤษให้ไปสู้กับเยอรมัน พวกผู้ร้ายที่อังกฤษเนี่ยมันจับเข้าคุก กลายเป็นวีรบุรุษของประเทศอิสราเอลกันในปัจจุบันนี้ไงครับ นายพลโมเชดายัน นาย เบฮิมเบเนกิน แม้แต่นางโกลดาแมร์ ซึ่งเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยต่างเป็นผู้ก่อการร้ายในสายตาอังกฤษทั้งนั้น พอได้รับการปล่อยออกมา ก็ไปต่อสู้กับเยอรมันจนสงครามโลกที่สองยุติลง อิสราเอลก็เลยบอกว่า หลังสงครามแล้วฉันก็ขอตั้งประเทศนะ เขาก็เลยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา และองค์การสหประชาชาติก็ให้การรับรองให้เขาเป็นประเทศเอกราชขึ้นมา เขาก็เลยเกิดประเทศขึ้นมา หลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะเหตุนั้นเอง ก็เหมือนกับประเทศไทยนั่นแหละ ประเทศไทยเราอยู่รอดมาได้หลังสงครามโลกที่สองไม่ถูกยึดครองโดยพวกสัมพันธมิตรและกองกำลังอังกฤษเนี่ย ก็เพราะอเมริกามันช่วยไว้ ก็เช่นกัน ดังนั้นพวกปาเลสไตน์ซึ่งเดิมตัวเองก็เร่ร่อนอยู่ในดินแดนนั่นน่ะ พออิสราเอลไปอยู่ไปซื้อดินแดนมาก็โวยวายบอกว่าเออของฉันนะเองมาอยู่ได้ยังไง ประกอบกับไอ้ประเทศอาหรับรอบๆเนี่ยพออิสราเอลตั้งประเทศขึ้นมาก็ทำการสหบาทากะว่าจะเหยียบ อิสราเอลให้จมดินไปก็ลุมกันตืบตืบตืบปรากฏว่าแทนที่จะเหยียบเขาจมดิน กลับลบแพ้เขาอีก อิสราเอลก็เลยขยายประเทศได้อีกจากสงครามครั้งแรกและต่อมาก็ขยายอีกครั้งหนึ่งในสงครามหกวัน และต่อมาก็ได้ดินแดนอีกในสงครามที่ชื่อว่ายมคิปปู ดินแดนของอิสราเอลก็เลยกระจายไปมากมาย เข้าไปในฝั่งเวสต์แบงก์ พวกปาเลสไตน์เนี่ยซึ่งเร่ร่อนอยู่แถวนั้นอ่ะอิสราเอลก็ตั้งประเทศได้บอกว่าเอ็งเร่ร่อนได้ไงก็เลยจัดตั้งเป็นค่าย ค่ายสำหรับผู้อพยพปาเลสไตน์ขึ้นมา ก็อยู่ในดินแดนที่ปาเลสไตน์ปัจจุบันซึ่งยังขัดแย้งกันอยู่นะไม่กี่วันนี้ก็ฆ่าฟันกันไปเป็นเรื่องปกติในแถบนั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรอก ดังนั้นก็มีการตั้งกลุ่มก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์ขึ้นมา เพื่อแก้แค้น อิสราเอล นั่นแหละก็คือเหตุการณ์ที่กรุงมิวนิกที่ผมเล่าเมื่อตอนต้นนี้แล้ว โดยกลุ่ม Black September ไปจับนักกีฬาอิสราเอลที่ไปแข่งโอลิมปิกที่กรุงมิวนิกแล้วก็ฆ่าฟันกัน ตอนนี้มันก็กำเริบได้ใจใช่ไหมเอ้ยฉันทำได้นี่ว่าเอาอีก มาเมืองไทย ตอนนี้มันงงมาเจอคนไทยก็มันงงมาก ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รัฐบาลท่านจอมพลถนอม มันมายึดสถานอิสราเอลในประเทศไทย รัฐบาลก็แต่งตั้งให้ท่าน พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เป็นหัวหน้า ผู้บังคับบัญชาเหตุการณ์ ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ ก็อย่างที่เรียนแล้วครับเรื่องอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมามาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ชาติไทย เราไม่มีกฎการปะทะไม่เคยมีการเตรียมแผนการว่าจะเผชิญเหตุอย่างไร ท่านเสทวีท่านก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมา ตอนนั้น ท่านชาติชายยังมียศเป็นพลจัตวา ท่านก็เลยเข้าไปอยู่ส่วนหนึ่งในคณะทำงานของท่านพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ด้วย เพราะท่านเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไปเจรจากับผู้ก่อการร้ายปาเลสไตน์กลุ่ม Black September พวกนี้เป็นมุสลิมอย่างที่ทุกท่านรู้กันอยู่นะ แต่ผมจะเล่านิดหนึ่งนะว่าธรรมชาติของมุสลิมนะที่ผมเจอเป็นอย่างไร ที่จริงก็ไม่เขาไม่ใช่มุสลิมแท้หรือเคร่งครัดอะไร ก็เหมือนคนไทยเนี่ย ที่บอกว่าเป็นพุทธน่ะส่วนใหญ่โกหกทั้งนั้นไม่ใช่พุทธ คนที่บอกเป็นมุสลิมก็เหมือนกันนะครับ ผมเจอมาเยอะ ผมไม่ได้ศรัทธาอะไรนักหนาแล้วครับ พูดแล้วนึกแล้วก็ขำทุกทีเลยนะ ผมเจอกลุ่ม นายทหารจากประเทศมุสลิมมาเนี่ยนับไม่ถ้วนเลย เพราะผมทำหน้าที่เป็น liaison officer มาตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหนึ่งจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามเนี่ยแหละยังติดต่อกับพวกทหารฝรั่งต่างไม่ทหารฝรั่งทหารต่างชาติมาโดยตลอดนะนะเพราะหน้าที่การงานเป็นอย่างนั้น ผมก็เจอพวกกลุ่มที่มาจากไนจีเรียมาจากอินโดนีเซียปากีสถานเนี่ย จนกระทั่งสนิทสนมว่าเข้ามาประเทศไทยเราทุกปีพวกนายทหารผู้ใหญ่ของเขาเนี่ย มาดูงานมาขอรับฟังบรรยายสรุปที่นั่นที่นี่ หน้าที่ของผมก็คือต้อง ประสานงานให้เขาแล้วก็ติดตามเขาไปด้วย นอกจากกลุ่มประเทศมุสลิมก็มีมาจากทั่วโลกที่มีความสัมพันธ์กับเราที่มีหน่วยงานระดับวิทยาลัยป้องกันและจากเหมือนเหมือนกันนะ อังกฤษเขาก็มีชื่อว่า อาร์ ซี ดี เอส Royal College of Defense Study ญี่ปุ่นเขามีชื่อว่า เอ็น ไอ ดี เอส Nippon Institute of Defense Study อเมริกามีชื่อว่า เอ็น ดี ยู National Defense University ฟิลิปปินส์มีชื่อเหมือนเรา National Defense College สวีเดนมีชื่อเหมือนเรา National Defense College เหมือนกัน ก็เรียกว่าวิทยาลัยป้องกันอาณาจักร เราเรียกชื่ออย่างนี้เฉพาะประเทศที่มีกษัตริย์ แก้ไข เราเรียกชื่อเฉพาะประเทศที่มีกษัตริย์ว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ส่วนประเทศที่ไม่มีกษัตริย์ เราก็จะเรียกชื่อหน่วยของเขาเป็นภาษาไทยว่า วิทยาลัยป้องกันอาณาจักร เห็นไหม มันต่างกันตรงนี้ คนสมัยก่อนท่านลึกซึ้งนะ เพราะประเทศที่ไม่มีกษัตริย์ ก็ไม่ใช่ราชอาณาจักร เป็นแค่อาณาจักรเฉยๆ เช่นปากีสถาน ส่วนสวีเดนเป็นประเทศที่มีกษัตริย์ เขาก็มีความ จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของเขา ผมไปเรียนสวีเดนผมรู้ดีนะ คนสวีเดนเนี่ย มีความศรัทธาต่อกษัตริย์เขามีความภาคภูมิใจนะครับ เราก็เรียกว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสวีเดน นี่ครับวิธีการเรียกก็ยังลึกซึ้งเลยใช่ไหม ดังนั้นหน่วยงานที่เรียกว่าวิทยาลัยป้องกันอาณาจักรหรือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยก็มีการเดินทางแลกเปลี่ยนการดูงานกัน ผมก็เป็นนายทหารติดต่อคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้เขาในทุกเรื่องทุกราวที่เขาต้องการ พวกที่มาจากประเทศมุสลิมเนี่ยนะเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่มียกเว้นเลยครับ ตอนกลางวันเนี่ยโอ้ทำเป็นเคร่งครัดแหมละหมาดวันละห้าครั้งต้องหาที่ละหมาดให้อะไรต่างๆผมก็จัดให้ผมรู้นี่พวกนี้เป็นยังไงก็เหมือนเหมือนกันแหละ แต่พอตกเย็นนะพอเสร็จภารกิจ หน้าที่การงานแล้วใช่ไหม ก็กลับไปที่โรงแรมผมก็ต้องไปพักกับเขา คือต้องอยู่เขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละเขาก็เปิดโรงแรมให้ พอตอนเย็นไปถึงโรงแรมปุ๊บมาแล้วครับไม่นานหรอกก่อนถึงโรงแรมซ้ำ มาแล้ว Colonel พาไปเที่ยวหน่อย บอกจะไปไหนโถไม่มีอะไร จะไปหาช็อกโกแลต จะไปตีกะหรี่จะไปกินเหล้า <laughs> ทุกรายเหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเป็นนายทหารไทยแต่ผมไม่ไปกับเขาหรอกครับเสียฟอร์มผมอะ แต่ผม แนะนำเขาได้ อ๋ออยากไปใช่ไหม เดี๋ยวจะบอกตำรวจที่เขามารปภให้ตำรวจที่เขามารปภเขาก็เป็นระดับเป็นสิบเขาก็มากับรถตำรวจก็ขึ้นกับกองบังคับการ ตำรวจกองปราบปรามอะครับ พอตำรวจเขาก็รู้จักพื้นที่เหล่านี้นะมันอาชีพเขาอะ แล้วเขาก็ชอบด้วยพาไอ้พวกนี้ไปเขาก็ได้ค่า คอมมิชชั่นได้อะไรต่ออะไรน่ะเป็นเล็กเรื่องเล็กๆน้อยๆนอกเวลาแล้วจะไปสนใจทำไม พอมามาถามผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวเอ็งไปติดต่อก็แล้วกันเดี๋ยวจะบอกตำรวจที่เขามารปภให้นะ มันก็แห่กันไปทุกครั้งทุกคณะมันเป็นปากีไปอินโดเป็นไนจีเรียเหมือนกันหมดไม่ต้องพูดถึงหรอก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เหล้ายาปลาปิ้งเหรออย่าไปพูด ลิ้นให้มันเดี๋ยวมันก็ซัดหมด ทั้งนั้นเพราะ มันก็เหมือนมุสลิม ทั่วไปก็เหมือนพุทธไทยทั่วไปแหละปากว่านับถือ ไม่ใช่หรอก หมูหมากาไก่กินเรียบแต่อย่าไปทักนะทักแล้วมันโกรธ ไม่มันกินเฉยๆอ่ะแต่ว่าตอนที่จัดเลี้ยงในในใน formal เนี่ยนะที่ผมทำอยู่กับเขาเนี่ย ตอนที่ไปหน่วยราชการบางหน่วยเขาก็จัดเลี้ยงอาหารเลี้ยงเนี่ยก็แน่ละก็จะต้องจัดอาหารที่เขาทานได้เป็นอาหารฮาลาลใช่ไหม แต่หลังจากนั้นแล้ว เขาก็ไปเที่ยวอย่างที่ว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ก็เป็นเรื่องปกติตำรวจก็บอกโอ้เมื่อคืนมันเมากันเก่งครับผมต้องหามส่งมามุสลิมทั้งนั้นแหละครับ <laughs> เป็นมุสลิมแต่ปากก็มีเยอะ ก็เหมือนกับพุทธแต่ปากนั่นแหละครับ เจอพวกนี้ก็เลยเป็นเรื่อง ปกติของผมไปแหละครับผมรู้แล้วเขาเป็นยังไง ตอนนี้ก็มาถึงมันเกี่ยวข้องอะไรท่านชาติชาย ท่านเสทวีก็อย่างนี้แหละ เพราะไอ้ Black September นะมันก็อ้างว่ามันเป็นมุสลิมใช่ไหมมันมาจากกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายปาเลสไตน์ใช่ไหม ท่านชาติชายท่านทวีจุลทรัพย์ท่านทวีเป็นหัวหน้าคณะท่านก็เข้าไปเจรจากับมัน เข้าไปตอนแรกก็พูดจาดีแล้วก็ รู้ว่ามันหิวเอาข้าวหมกไก่ให้กิน แล้วเรื่องข้าวหมกไก่เนี่ย เรื่องลือเลยนะกลายเป็นเรื่องการทูตข้าวหมกไก่ มันกินอาหารถูกคนมันกินอาหารอร่อยอร่อยอิ่มอิ่มร้อนๆเนี่ย อารมณ์มันก็เย็นลงใช่ไหม แล้วมันก็บอกว่ามันอยากจะกินเหล้า ท่านเทวีท่านก็เอาไวน์เอาอะไรไปให้มันสักก็อย่างที่นี่แล้วอย่าไปแปลกใจมุสลิมกินเหล้าเยอะแยะ <laughs> พูดแล้วก็ขำ มันก็ซัดไวน์กันอิเล็กเคขาไปหมดเลยพอมันอารมณ์ดีแล้วก็คุยกัน ท่านชาติชายท่านภาษาดีกว่าท่านเสทวี เพราะท่านอยู่ต่างประเทศเป็นสิบสิบปีท่านเป็นเอกอัครทูตไทยไงครับ ท่านเสทวีก็เป็นคนที่กำหนดนโยบายแต่ก็เข้าไปด้วยกันนะ ก็ท่านชาติชายก็เป็นคนเจรจาอย่างนู้นอย่างนี้ก็เล่าเรื่องตลกให้มันไปชนแก้วกันไป มันก็ชอบใจมันบอกว่ามันไม่ตั้งใจทำอะไรหรอก ตอนนี้พออารมณ์ดีแล้วใช่ไหมมันก็เห็นรัฐบาลไทยไม่คิดจะฆ่าอะไรมันหรอก แล้วเราก็ไม่อยากจะให้มันมีเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาอาละวาดอีก ตอนนั้นเราไม่มีกฎการปะทะนะอย่าไปบอกว่าท่านทำผิดนะเพราะการเจรจาผู้ร้ายเนี่ยปกติก็ไม่ควรปล่อยหรอก แต่ตอนนั้นมันเราไม่เคยเจออย่างนี้แล้วก็ไม่มี หลักการที่จะเผชิญเหตุการณ์อย่างนี้ก็ว่ากันไปตามน้ำ ทำไงก็ตามให้มันไปไปให้พ้นๆไป มันก็ยื่นข้อเสนอมาบอกว่า เอางี้ด้วยกัน ขอให้ทูตอียิปต์ในเมืองไทยเนี่ย ช่วยมาคุยกับมันหน่อยได้ไหมเพราะว่าเป็นพวกมุสลิมด้วยกันและตอนนั้นอียิปต์เนี่ยก็ยังเกลียด อิสราเอลเหมือนกับพวกมันอียิปต์เพิ่งมาเปลี่ยนท่าทีเอาสมัย ท่านพระดีอาวาสดัตนะนะ ที่เริ่มญาติดีกับ อิสราเอล จนต่อมาคนหัวรุนแรงมันไม่ชอบใจที่ไป กอดคออิสราเอล มันก็เลยสังหารท่านต่อหน้า ขบวนสวนสนามเลย เอาปืนไปยืนยิงขั้นดื้อๆหน้าประลัมพิธีนะตายเลย แต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ ก็เลยขอให้เอกทูตอียิปต์ในเมืองไทยเนี่ยเข้าไปเป็นตัวแทนด้วยก็เข้าไปสามฝ่ายคุยไปคุยมาบอกว่า ไม่เอาแล้วไม่ฆ่าไอ้พวกยิวที่นี่ก็ได้ว่าขอกลับบ้านได้ไหมขอไปลงอียิปต์แต่มีเงื่อนไขนะ ทั้งฝ่ายไทยเนี่ยต้องไปกับมันด้วยนะเพราะมันกลัวเราหักหลังมันเดี๋ยวไปฆ่ามันบนเครื่องบินใช่ไหม ก็เลยไปท่านเสทวีท่านท่านชาติชาย ก็มารายงานท่านจอมพลถนอม บอกมันต้องการอย่างเงี้ยให้ไปส่งมันที่อียิปต์ ท่านจอมพลถนอมบอกเอ้ย งั้นก็ เอามันขึ้นเครื่องไปก็แล้วกันเสทวีไม่ต้องไปหรอกเพราะว่าเป็นข้าราชการชั้นสูงเนี่ยเดี๋ยวมันไปทำอะไรขึ้นมาจะเกิดความเสียหาย ท่านเสทวีท่านชาติชายก็ยืนยันต้องกัน กับท่านจอมพลถนอมบอกไม่ได้ไปรับปากมันแล้วเนี่ยไม่ทำไม่ได้ ก็ต้องไปส่งกับมันตกลงว่าพอขึ้นเครื่องบินปุ๊บ มันยังมีปืนติดตัวอยู่นี่นะ ก็ทั้งลูกเรือทั้งฝ่ายไทยประมาณห้าท่านนะที่เดินทางไปส่งมันนะ ก็เหมือนกับตกเป็นตัวประกันพวกมันไกลๆนั่นแหละครับ ก็ขึ้นไปก่อนเครื่องบินแล้วก็ไปส่งมันที่ อียิปต์ กรุงไคโรอะ แล้วก็ก็เดินทางกลับมันไปถึงอียิปต์มันก็ลันลาแล้วเพราะว่าอียิปต์ไม่ทำอะไรมันพวกเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหม มันก็เลยบอกอ้าวกลับบ้านไป นั่นแหละเป็นครั้งเดียวเท่านั้นในประวัติศาสตร์ที่ Black September นะ มัน ไม่ฆ่าใคร ก็เลยเกิดเรื่องลือลั่นไปทั่วโลกที่เรียกว่าการทูต ข้าวหมกไก่ เพราะเหตุนี้ครับ เมืองไทยเรานี่นะ เรามีวิธีการแก้ไขปัญหาที่หลายคนในโลกมันคิดไม่เป็นหรอกครับ แต่เราก็รอดมาทุกครั้ง ท่านมั่นใจเถอะครับ ถึงแม้เมื่อวานนี้ ไอ้โควิด สิบเก้า จะติดกันสัก สี่พัน กว่าคน เพราะว่ามันนับรวมในคุกด้วยนะ ถึงไงก็ตาม ต้องจบต้องผ่านไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ผมไม่ได้มาหลอกท่านหรือเอาอกเอาใจหรือว่ายกยอรัฐบาลนะ ผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้น โดยสนิทใจไม่มีข้อกังขา มันจะเลวร้ายขนาดไหน มันจะรุนแรงแค่ไหน ยังไงก็ผ่านไปได้ และเราก็จะอยู่กับโควิด สิบเก้า ได้อีกนานเท่านาน ไม่ใช่ว่าเพราะเหตุการณ์รุนแรงไปโควิดมันจะตายหมดไม่มีวันตาย มันจะอยู่เราคู่กับเราไปชั่วกาลปวสานแต่เราจะอยู่กับมันได้ ไม่ใช่ปีนี้หรือปีหน้าผมบอกเวลาไม่ได้หรอกครับ เพราะที่นี่ไม่มีการโกหก แต่ถึงยังไงก็ตาม มันจะต้องผ่านไปครับ ขอให้เชื่อมั่นในจุดนี้นะครับ ก็ที่ติดค้างไว้เรื่องท่านชาติชาย ก็มาขอเฉลยในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ